นับตั้งแต่รับตำแหน่งจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม 2556 นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เดินทางเยือนต่างประเทศทั้งหมด 42 ครั้ง โดยเป็นการเดินทางเยือนประเทศในกลุ่มอาเซียน 9 ประเทศ เยือนอย่างเป็นทางการ 26 ประเทศ และเข้าร่วมการประชุมระหว่างประเทศ 19 การประชุม การเดินทางในอาเซียน ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ประเทศสมาชิก ต้องแลกเปลี่ยนการเยือน รวมถึงแนะนำตัวหลังจากการเข้ารับตำแหน่ง ขณะเดียวกัน การเดินทางไปประเทศต่างๆ ยังเป็นการเปิดความสัมพันธ์ เปิดโอกาสความร่วมมือ ตลาดการค้าการลงทุน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI รายงานว่า ในปี 2555 ที่นายกรัฐมนตรีร่วมในกิจกรรมโรดโชว์ในประเทศที่เดินทางเยือน สามารถชักชวนนักลงทุนต่างประเทศ เข้ามาลงทุนในประเทศไทยได้ถึง 31 โครงการ มูลค่าของการขอรับการส่งเสริมการลงทุนเกือบ 140,000 ล้านบาท
ท่านนายกเนี่ยพอนำภาคเอกชนไปเนี่ย จะทำให้ทางฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะเขาจะเห็นถึงว่า ประเทศเราเนี่ย มีวิชั่นในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ นะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ อย่างสูงนะฮะจึงมีการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนเพื่อไป เจรจาหรือว่าไปแสวงหาโอกาสในการค้าการลงทุนในต่างประเทศ ทำให้ นักลงทุนของประเทศเหล่านั้นเนี่ย เกิดความเชื่อมั่น ในประเทศไทย และเห็นโอกาสในการที่จะมาลงทุนในประเทศไทย ซึ่งจากการไปเยือนมาตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมานะฮะ ก็มีนักลงทุนจากหลายๆประเทศ ตัดสินใจมาลงทุนในประเทศไทยมีการยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนและได้รับอนุมัติไปแล้วนะครับ รวม ทั้งสิ้นนะฮะ ประมาณ 140,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นกรณีที่เพิ่มขึ้นจากการไปชักจูงการลงทุนปกติ ของสำนักงานส่งเสริมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นข้อมูล หรือเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเลยนะครับถ้าเทียบกับ มูลค่าของการมาขอรับการส่งเสริมการลงทุนในแต่ละปี
การเดินทางไปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรี จะมีการนำนักธุรกิจไทยในหลากหลายสาขา โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาธุรกิจตลาดทุนไทย และอื่นๆ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างประเทศ ต่อภาคเอกชนไทย รวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้นักธุรกิจไทย ได้พบกับคู่ค้าใหม่ๆ
ผมคิดว่าตัวท่านนายกเองเราคงจะทราบพื้นเพท่านก็มาจากสายธุรกิจอยู่แล้วนะครับการที่ท่านพาพวกเราไปเนี่ยท่านเข้าใจพวกเราดีเลยว่าเราต้องการการค้าทำธุรกิจติดต่อแบบไหนนะครับอันนี้ผมคิดว่าอาจจะอยู่ในสายเลือดท่านอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเมื่อท่านมาเป็นผู้นำประเทศเนี่ยโดยเฉพาะจะนำทางเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะด้านต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่า ท่านเข้าใจพวกเราดีอันนี้อาจจะไม่ต้องถามเลยนะฮะว่าการที่ท่านนำคณะออกไปมีวิสัยทัศน์แบบนี้เนี่ยมันจะเอื้อกับภาคธุรกิจยังไงวันนี้เนี่ยเราต้องการตลาดใหม่ๆนะครับไม่ใช่ตลาดเก่า นะครับตลาดใหม่ๆเนี่ยเราต้องการผู้นำ ที่พาพวกเราไปเราไปเปิดโอกาสนะครับอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีเนี่ยพาไปประเทศที่บางประเทศเราไม่เคยไปนะครับไปเปิดตลาดนี้ผมคิดว่าโอกาสของเราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขารู้จักเราจากเดิมรู้จักเรา แบบหนึ่งแต่วันนี้ท่านนายกไปรู้จักของเรามากขึ้นความสัมพันธ์ตรงนี้ผมคิดว่า มันจะเกิดหลังจาก ท่านนายกกับความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะเกิดเริ่มธุรกิจเริ่มติดต่อกันสองฝั่งมากขึ้นอันนี้เป็นผลดีนะครับ ในส่วนของที่ผมมีโอกาสได้ไปนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นว่าจะมีเวลาว่างตรงไหนนะครับ บางจุดบางประเทศอย่างปากีสถานที่ไปมาเนี่ย ยังไม่ได้ไปไหนเลยคือจากสนามบินแล้วเราก็เข้าห้องประชุมพบนักธุรกิจที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยจัดให้ คุยแมทชิ่งนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ ยังไม่ได้ออกไปทัศนศึกษาอะไรนะก็ต้องบางทีอาจจะต้องรีบขึ้นเครื่องบินกลับแล้วเนื่องจากเวลาท่านมีน้อยนะครับแล้วเราก็มีโอกาส ที่สำคัญเท่านั้นที่เราจะใช้โอกาสอย่างเงี้ยได้พบปะนักธุรกิจของเขาจากสังเกตที่ผมร่วมเดินทางนะครับก็รู้สึกกลุ่มของนักธุรกิจใหญ่ขึ้น มากขึ้นนะครับมากรายขึ้นแล้วก็แตกแขนงมากขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับประเทศแต่โดยภาพรวมผมคิดว่าขยายขึ้นเรื่อยๆจาก บุคคลที่ตามท่านนายกไปนะในเชิงในส่วนของภาคเอกชนครับ
การเดินทางไปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีที่พานักธุรกิจไปด้วย จะช่วยให้นักธุรกิจ สามารถติดต่อกับหน่วยงานด้านการค้าของบางประเทศ ที่ภาคธุรกิจไม่สามารถติดต่อได้ด้วยตนเอง นับเป็นการเปิดประตูการค้าใหม่ๆ และผลประโยชน์กลับสู่ประเทศไทยโดยตรง
เปิดประตูให้เราได้รวดเร็วอย่างบางคนที่อยากจะไปพบเนี่ยพบไม่ได้ แต่เวลาท่านนายกไปนี่เขาก็อยากจะมาพบท่านนายกเขาก็มาพบเราด้วย ซึ่งจะทำให้การค้ามันดีขึ้น แล้วก็สามารถหาตลาดได้มากขึ้น และทำความรู้จักกับประเทศที่ต่างๆนานาที่ท่านนายกไปเนี่ย เวลาท่านนายกเดินทางไปเนี่ยนะมันก็เท่ากับเปิดประตูให้เราที่เข้าไป ค้าขายเขาได้สะดวกมาเธอน่าจะดูวาระการเดินทางนะว่ามันเที่ยวหรือไม่เที่ยวนะ เดี๋ยวดูจากข้างในก็ได้นะที่ไปเนี่ยนะผมว่าเวลาเกือบจะไม่มีเลยแน่นมาก นักธุรกิจก็ไม่ว่านะถ้าสามารถไปแล้วเรามีเวลาที่จะคุยกันกับต่างประเทศเนี่ยแล้วท่านนายกบางครั้งก็เป็นสักขีพยานในการเซ็น MOU ซึ่งกันและกันผมว่านั่นช่วยได้เยอะ
นอกจากนี้การเดินทางไปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรี ที่เข้าร่วมการประชุมถึง 19 การประชุมในรอบเกือบ 2 ปีที่ผ่านมา ทำให้ไทย ได้รับการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศมากขึ้น ส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่น ต่อทิศทางการบริหารประเทศของรัฐบาล ความเชื่อมั่นต่อศักยภาพและโอกาสของประเทศไทย